สวัสดีนะคะ สวัสดีพี่ๆแม่ๆทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้องน้ำฝนนะคะ ช่องน้ำฝนเสียงหวานนะคะ วันนี้ก็มาพบกับสองสาวนะคะ ถ่ายบรรยากาศยามเย็นตอนห้าโมงมาให้ให้รับชมนะคะ พระอาทิตย์ก็แสงสวยมากๆเลยนะคะ วันนี้อากาศดีนะคะ ที่บ้านของน้องดอกแก้วนะคะ ขี้ดื้อของเรานะคะ น้ำฝนขี้ดื้อชอบเล่นโซ่นะคะ ถ้าเห็นของกินแล้วไม่ได้กินเนี่ยจะเล่นโซ่เลยนะคะ สาวสาวขี้ดื้อของเรานะคะ
สวัสดีแม่แม่ก่อนสวัสดีเออ
เสียงหวานแล้วนะคะ ได้กินสับปะรดจากคุณป้านะคะ นี่น้องก็ได้ทานสับปะรดนะคะ เพราะว่ามีเอ่อเขาแจกนะคะ เนื่องจากวันเกิดของ
บัวบาน
น้องบัวบานนะคะ พี่บัวบานนะคะ ก็แจกสับปะรดนะคะ น้องน้ำฝนก็ได้ทานด้วยนะคะ นี่ได้ทานด้วยกันกับน้องดอกแก้วนะคะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บ้านของน้องดอกแก้วนะคะ มาไลฟ์อยู่ที่บ้านน้องดอกแก้วทุกวันเลยนะคะ ไลฟ์เสร็จก็กลับไปนอนที่ป่านะคะ วันนี้ก็ถ่ายคลิปมาให้ให้ให้รับชมกันนะคะ ถ่ายคลิปสองสาวมาให้รับชมกันนะคะ ส่วนนู่นอีกอีกเชือกหนึ่งก็จะเป็นเอ่อคุณยายน้ำมนต์นะคะ อยู่ใกล้ๆกันเลยนะคะ นี่ก็เป็นคุณยายน้ำมนต์นะคะ นี่ก็เป็นน้องดอกแก้วนะคะ สาวอ้วนของเรานะคะ นี่ก็เป็นน้องน้ำฝนของเรานะคะ สาวสาวดื้อสาวซนนะคะ อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนะคะ แต่ว่าดื้อมากเลยนะคะ เป็นสาวนะคะ ดื้อมาก นี่นะคะ บ้านของน้องดอกแก้วก็อยู่ใกล้ทุ่งนาเลยนะคะ นี่นะคะ ส่วนเห็นขาวๆนั่นก็เป็นน้ำนะคะ ก็น้ำก็ท่วมนะคะ ยังไม่ลดเลยนะคะ น้ำชีท่วมมานะคะ ก็ยังไม่ลดเลยนะคะ เราก็ว่าจะทำการถมดินให้น้องอยู่นะคะ แต่ว่าน้ำก็ยังไม่ลดเลยนะคะ รถขนดินก็ผ่านไม่ได้นะคะ ผ่านไปเอ่อขนดินไม่ได้ก็เลยยังไม่ได้ถมดินนะ ตอนนี้ก็รอน้ำลดอยู่นะคะ วันนี้ก็ถ่ายสองสาวมาให้รับชมนะคะ ถ่ายคลิปมาให้ชมกันนะคะ สองสาว น้องดอกแก้วก็ไม่ใช่สาวโสดนะคะ มีลูกแล้วนะคะ น้องดอกแก้วมีลูกแล้วหนึ่งเชือกนะคะ น้องน้ำฝนก็เป็นสาวโสดนะคะ ทับทับลายรอบแล้วนะคะ แต่ว่าไม่ติดนะคะ ตอนนี้ก็ยังเป็นสาวโสดอยู่นะคะ ทานสับปะรดนะคะ จากบ้านพี่บัวบานนะคะ ได้สับปะรดจากบ้านพี่บัวบานมาทานนะคะ ทั้งสองเชือกเลยนะคะ ส่วนน้องก็จะทานเอ่อทานหญ้าเป็นอาหารหลักนะคะ พวกแบบพวกผลไม้ที่เราไลฟ์เนี่ยก็จะเป็นอาหารเสริมนะคะ เป็นอาหารเสริมให้น้องนะคะ แล้วก็มาไลฟ์ขายผลไม้ทุกวันเลยนะคะ ถ้าวันไหนหยุดก็จะแจ้งก่อนนะคะ มาไลฟ์ขายผลไม้เพราะว่าเอออยากอยากสร้างบ้านให้น้องนะคะ อยากให้น้องมีบ้านอยู่ก็เลยมาไลฟ์ขายผลไม้นะคะ สามารถมาอุดหนุนได้นะคะ นี่นะคะก็จะเป็นนะคะผลไม้ที่เราไลฟ์นะคะ นี่ก็เป็นอาหารน้องมานะคะ อาหารน้องเฉิมนะ สามารถมาหนุนได้นะคะ ตอนนี้ก็ถ่ายคลิปนะคะ เห็นแสงยามเย็นสวยๆก็เลยถ่ายคลิปมาฝากแม่ๆนะคะ นี่นะคะ สองสาวของเรานะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ ใกล้ทุ่งนานะคะ ลมเย็นนะคะ ลมเย็นมากๆเลยนะคะ ไม่ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าเป็นตอนกลางวันหน่อยก็ประมาณเที่ยงก็จะร้อนหน่อยนะคะ เพราะว่าแดดส่องนะคะ แต่ถ้ามาแบบช่วงห้าโมงนี้ก็อากาศดีมากเลยนะคะ ไม่ร้อนนะคะ เย็นๆนะคะ ลมเย็นๆใกล้ทุ่งนานะคะ ชอบทานสับปะรดนะคะ น้องน้ำฝนชอบทานต้นสับปะรดนะคะ วันนี้ก็ถ่ายคลิปมาให้รับชมกันนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ